น้องมาดา ล้างหน้าแปรงฟันป๊าดคือใส่หลายแท้
ติแบงหมดบ่เนี่ย
ไปใส่หลายโพด เอาแปรง บ้วนปากก่อน บ้วนปากก่อน
ให้บอดด้วยแบงเบิ่ง
แปรงเอาเลย แปรงเป็นไหม
ฮะ
บ้วนปาก
เปิดมา เข้าดัง
เอา อิหยังเข้าตา
เอาละ เอาดังน้ำเข้าดัง
น้ำเข้าดัง ยาสีฟันก็ใส่หลายแล้วให้พู้นน่ะย่อยแล้ว เอาแปรงมาเนี่ยป๊าดใส่คักใส่แหน่เด้อ แปรงเลย
เอออย่างนั้นหลายอ่ะ เฮ็ดจังได
เกาออกตัวเนาะ
ก็ออกตั้งปี
แปรงเลยน่ะซ้ำมันละ เพราะ เบิ้งพอสิเอาออกให้ ไป
เอ๊ะ
พอดีแล้ว ล้างหน้าแปรงฟัน แปรง แปรงฟันแล้วสิได้ไปโรงเรียน
ที่มีเงินก็เด็ก
เอาน้ำเย็นให้มาดา เอาบ้วนปากก่อน ฝากกดติดตามช่องอาริยามาดาด้วยนะครับ น้องมาดาล้างหน้าแปรงฟันก่อน ไปก่อนนะ บ๊ายบาย